คอร์ดมันคือตัวโน้ตที่ หนึ่ง สาม ห้า อ่าใช่ใช่จำได้ แล้วก็มันมีเรื่องของคอร์ดในแต่ละ Scale หรือคอร์ดในแต่ละคีย์อ่ะ ถ้าเป็น major ก็เป็น หนึ่ง สี่ ห้าอ่าโอเค ถ้าเป็น minor ก็จะเป็น สอง สาม หกอ่าและ เจ็ด คือ diminish อ้าว โอ้โห มีแต่เรื่องตัวเลขทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องตัวเลขแล้ว แต่ว่าเป็นเรื่องของคอร์ดเซเว่น ที่เราเจอกันบ่อยๆหรือคอร์ด Major เซเว่น ที่เราเจอกันบ่อยๆเช่นเดียวกัน ทีนี้ที่มาของคอร์ดเซเว่นหรือ Major เซเว่นมันเป็นยังไง ตามไปดูเลยครับ ไปกันเลย สวัสดีครับ พบกับเล่นกีตาร์กับอาหนุ่มนะครับ ช่องทางที่จะแนะนำวิธีการเล่นกีตาร์จากประสบการณ์นะครับ ทุกคนสามารถเริ่มเล่นจากศูนย์จนเล่นได้แบบโอเคเลยนะครับ ดังนั้นถ้าอยากเล่นกีตาร์มาเล่นกีตาร์กับอาหนุ่มครับผม มาพบกันอีกแล้วนะครับ ใน อี พี นี้ก็ยังจะเป็นวนเวียนอยู่ในเรื่องของ Major Scale อยู่เป็นเรื่องต่อเนื่องกันมาเนาะเพราะว่า อี พี ที่ผ่านๆมานะครับ อี พี ก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็ได้คุยกันไปเรื่องของคอร์ด ชนิดของคอร์ดเนอะโอ้มันมีตั้งหลายชนิดนะที่เราแนะนำกันไปก็จำนวนหนึ่งเท่านั้น หลักๆก็จะเป็นพวก Major Minor ที่จะเจอกันในเพลงป๊อป แล้วก็ Diminish หรือ Augmented แล้วก็มีกลุ่มคอร์ดพวกเซเว่นนะเซเว่นทั่วไปแล้วก็เป็นเซเว่นอีเลฟเว่นเอ๊ะไม่ใช่ก็เป็นเซเว่นทั่วไปแล้วก็เป็นพวก Major เซเว่นนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันในเรื่องของกลุ่มคอร์ดที่เป็นเซเว่นกันอ่ะแต่ว่าวันนี้เราก็จะคุยเฉพาะในกลุ่มคอร์ดที่เป็นในเครือ major ก่อนนะ มันเหมือนโรงหนังยังไงวะ <laughs> เครือ major อ่ะในกลุ่ม major ก่อนละกันสำหรับกลุ่มคอร์ดที่เรียกว่าเซเว่นนะครับจะขอแบ่งเป็นสองชนิดละกันนะ ชนิดแรกเนี่ยที่เราเจอกันบ่อยๆก็จะเป็นคอร์ดเซเว่นธรรมดา แต่ว่าชื่ออย่างเป็นทางการเนี่ยเขาก็ชื่อว่า Dominant เซเว่นนะอีกกลุ่มนึงก็จะเป็นที่เรียกว่า Major เซเว่น เดี๋ยวเราจะไปลงรายละเอียดกันว่าไอ้แต่ละแบบเนี่ยทั้ง Dominant เซเว่น และ Major เซเว่น เนี่ยมันมีรายละเอียดยังไงบ้างไม่ยากตามไปดูเลย เชื่อดิ เอาละครับก่อนที่จะเข้าไปคุยในเรื่องของรายละเอียดของคอร์ด Dominant เซเว่น และ Major เซเว่น นะครับเรามาทบทวนเรื่อง Major Scale ก่อนนะว่ามันรูปแบบมันเป็นแบบนี้นะครับโน้ตตัวที่สามกับสี่และเจ็ดกับแปดมันจะห่างกันครึ่งเสียงโอเคให้เรารู้ว่าโน้ตแต่ละลำดับมันมีโน้ตอะไรบ้าง โอเคครับ ทีนี้ตัวแรกที่เราจะคุยกันก็คือว่าคอร์ดที่เป็น เซเว่น หรือ Dominant เซเว่น นะครับ มันยึด จากฟอร์มคอร์ด major เลย ก็คือใช้โน้ตตัวที่หนึ่ง ตัวที่สาม ตัวที่ห้า เป็นพื้นเลย สำหรับคอร์ด เซเว่น มันก็จะเพิ่มโน้ตตัวที่เจ็ด ติดแฟลตเข้าไปด้วยนะครับ ก็หมายความว่าโน้ตตัวที่เจ็ดนั่นแหละลดลงไปครึ่งเสียง ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นคอร์ด C major นะ C ธรรมดาเราก็จับแบบนี้ถูกไหมมันประกอบด้วยโน้ต C E และ G อันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบของคอร์ด C ละทีนี้ถ้าเป็น ซี เซเว่น ทุกคนคงจับได้อยู่แล้วแหละประมาณนี้ อ่าทีนี้มันก็คือเพิ่มโน้ตตัวที่เจ็ดติดแฟลตเข้าไปด้วย ก็หมายความว่าโน้ตตัวที่เจ็ดลดลงไปครึ่งเสียงเพราะมีเครื่องหมายแฟลตหรือเป็นตัว B เล็กนะครับโน้ตตัวที่เจ็ดของ C Major Scale มันคือ B ถูกไหมดังนั้นโน้ตตัว B เราหา B ก่อน สายสามช่องสี่นะครับ นี่คือ B ตามสูตรของคอร์ด เซเว่น หรือ Dominant เซเว่น เพิ่มโน้ตตัวที่เจ็ดที่ติดแฟลตเข้าไปด้วยก็คือโน้ตตัวที่เจ็ดลดลงไปครึ่งเสียงดังนั้นลดลงไปครึ่งเสียงบนคอกีตาร์คือถอยไปหนึ่งช่อง จาก B ก็มาเป็น B flat ก็คือสายสาม ช่องสามนั่นเอง ดังนั้นคอร์ด ซี เซเว่น มันจึงเป็นหน้าตาแบบนี้ ก็เดี๋ยวจะขึ้นเป็นตารางโน้ตไว้ให้นะครับว่า ในแต่ละสเกลมีโน้ตอะไรบ้างก็เหมือนกับ major คอร์ด major นั่นแหละอันเดียวกันแต่ว่าอันนี้เพียงแค่ว่าเพิ่มคอร์ดที่เป็นแฟลตเจ็ดขึ้นมาแค่นั้นเอง
A few moments later.
โอเคครับอ่าเรามาคุยกันต่ออีกเรื่องหนึ่งคือในเรื่องของคอร์ดที่เป็น Major เซเว่น นะ Major เซเว่น เราก็ยึด ตามฟอร์มของคอร์ด Major เหมือนเดิมเลยคือโน้ตตัวที่หนึ่งตัวที่สามตัวที่ห้า อันนี้วิธีคิดมันก็จะง่ายกว่าคอร์ดที่เป็น Dominant เซเว่น เพราะว่า Dominant เซเว่น มันต้องแฟลตตัวโน้ตตัวที่เจ็ดถูกไหมแต่คอร์ด Major เซเว่น เนี่ยคือเพิ่มโน้ตตัวที่เจ็ดในสเกลนั้นๆเข้าไปเลยตรงๆเลยมันก็จะเป็นคอร์ด Major เซเว่น แล้วอ่าขึ้นมานะครับ C Major Scale นะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าคอร์ด C เนี่ยมันคือโน้ตตัวที่หนึ่งตัวที่สามตัวที่ห้าก็คือ C E G เนาะ เรารู้อยู่แล้ว สำหรับคอร์ดที่เป็น Major เซเว่น นะ เพิ่มโน้ตตัวที่เจ็ดเข้าไปตรงๆเลยดังนั้นโน้ตตัวที่เจ็ดในสเกล C Major มันคือโน้ตตัว B ครับ เอาละทีนี้จะเพิ่มยังไงอ่าเรามาจับ C ก่อน C แบบนี้นะ ตัว B ที่เพิ่มง่ายที่สุดในคอร์ด C นะครับก็จะเป็นสายสองสายเปล่า ถูกไหมเพราะว่าสายสองสายเปล่ามันคือโน้ตตัว B อยู่แล้วเพราะเดิมมันถูกกดที่ สายสองช่องหนึ่งคือโน้ตตัว C ดังนั้น C Major เซเว่น ง่ายๆเลยแค่ยกนิ้วชี้ขึ้นมานิ้วเดียวมันก็จะกลายเป็น C Major เซเว่น ละ ถูกไหมครับ อันนี้ง่ายสุดๆเลยนะ เอาละครับก็เรามาสรุปความกันอีกทีนึงนะครับสำหรับคอร์ดเซเว่นหรือชื่ออย่างเป็นทางการคือ Dominant เซเว่น นะครับเราก็จะใช้รูปแบบของคอร์ด Major เป็นหลักเลยนะครับคือใช้โน้ตตัวที่หนึ่งตัวที่สามตัวที่ห้าส่วน Dominant เซเว่น เนี่ยก็จะเพิ่มโน้ตตัวที่เจ็ดติดแฟลตเข้าไปเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นคอร์ดกลุ่มที่เป็น Major เซเว่น นะครับก็เหมือนเดิมใช้โน้ตตัวที่หนึ่งตัวที่สามตัวที่ห้าเป็นพื้นฐานเหมือนเดิมเลยเพียงแต่ว่าเพิ่มโน้ตตัวที่เจ็ดตรงๆเลยไม่ติดแฟลตนะครับเพิ่มเข้าไปมันก็จะเป็น กลุ่มคอร์ดที่เป็น Major เซเว่น แล้วคลิปนี้เนี่ยนะครับก็น่าจะประมาณนี้ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับยังไม่ได้กดไลค์นะกด Subscribe ฝากกดให้ด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถแชร์นะให้เพื่อนๆที่อาจจะสนใจวิธีการเล่นกีตาร์พื้นฐาน ก็สามารถดูช่องของอาหนุ่มได้นะครับว่าช่องนี้เนี่ยก็จะแนะนำวิธีการเล่นกีตาร์จากประสบการณ์นะครับทุกคนสามารถเริ่มเล่นจากศูนย์จนเล่นได้แบบโอเคเลยนะครับถ้าอยากเล่นกีตาร์มาเล่นกีตาร์กับอาหนุ่มนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ก็คงน่าจะประมาณนี้แหละเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเรื่องของอะไรเดี๋ยวเราติดตามดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ